ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วง Health Talk นะคะ และตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณหมอวัฒนยูปรัชญานนท์และคุณทวัฒน์กาบกลาง ผู้ที่เคยปวดต้นคอเนื่องมาจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน รุนแรงถึงขั้นขยับตัวไม่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทวัฒน์
สวัสดีครับ
คุณหมอคะยูทราบมาว่าอาการผิดปกติของหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยอันตรายมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากทราบว่าสาเหตุหลักๆจริงๆแล้วมาจากอะไรอะคะ
ปกตินี่กระดูกสันหลังคนเราเนี่ยจะมีเป็นข้อๆแล้วมันจะมีหมอนรองกระดูกอยู่ตรงกลาง
อืมค่ะ
นะครับในภาวะที่ผู้ป่วยมีโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปจากที่ที่มันควรจะอยู่ในระหว่างข้อเนี่ยแล้วไปกดทับเส้นประสาทหรือกดทับไขสันหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็จะมีอาการปวดคอมาก่อนได้
อืมค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะเป็นอัมพาตเลยถ้าเหมือนไปกดทับไขสันหลังส่วนสาเหตุที่ทำให้หมอนรองกระดูกเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทหรือไขสันหลังก็ตาม
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุอาจจะเป็นอุบัติเหตุ หรืออาจจะเกิดจากคนไข้ใช้คอที่ไม่ถูกวิธีผิดปกติ
ที่ว่าใช้คอผิดปกติเนี่ยนี่มันยังไงล่ะคะ
กระดูกคอคนเราเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็เสื่อมของมันอยู่แล้วตามวัย
ค่ะ
และยิ่งถ้าไปยกของหนักหรือไปมีการเหวี่ยงสะบัดคอกระแทกคอก็ยิ่งเกิดการฉีกขาดเกิดการสึกหรอของกระดูกคอแต่ในกรณีคุณทวัฒน์นี่ก็มีสาเหตุมาจากหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปทับไขสันหลัง
ค่ะ ค่ะคุณทวัฒน์นี่ตอนนั้นคุณทวัฒน์มีอาการยังไงบ้างคะ
เริ่มจาก ชาที่คอ แล้วก็ลงมาแขนมาหลัง มาเอว
อืม
ที่อยู่มาระยะหนึ่งก็ไปตัดผม
อืม
นอนสระผมแล้วมันจะ ชาลาวมันทั้งล่างเลย ทีหลังจากนั้นขาจะอ่อนแรง
ค่ะ
จะไม่มีแรง
อือฮึ
แขนก็เริ่มชามากขึ้น
อืมก็คือขยับตัวนี่ไม่ค่อยรู้สึก
ครับผม
ชาไปทั้งตัวขนาดนี้เนี่ยคุณทวัฒน์ใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ให้ภรรยาใช้เข็มขัดรัดที่เอวแล้วช่วยกันยกไปอาบน้ำ
ค่ะ
จะลุกจากอาบน้ำก็ลุกไม่ไหว ก็ต้องช่วยกันยกอีก
ค่ะ คุณหมอคะคุณทวัฒน์อาการรุนแรงขนาดเนี้ยคุณหมอใช้วิธีการรักษาคุณทวัฒน์ยังไงบ้างคะ
ในกรณีคุณทวัฒน์เนี่ยเป็นมากจนกระทั่งขยับตัวไม่ได้แล้วยิ่งดึงคอหรืออะไรก็ยิ่งอาการหนักขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ตรวจเพิ่มเติมโดยเอ็กซเรย์ก็พบว่ามีหมอนรองกระดูกเคลื่อนมากดทับไขสันหลังที่คอจริงทำให้ส่วนใต้จากระดับที่ถูกกดทับน่ะเกือบจะขยับไม่ได้เลยก็ทำผ่าตัดเอาส่วนที่กดทับออก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็แก้ไขกระดูกตรงนั้นให้
อาใช้เวลาการรักษานานไหมคะ
นอนโรงพยาบาลผ่าตัดไม่กี่วันแต่ทำกายภาพฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้กลับมาเดินได้เหมือนเดิมเนี่ยใช้เวลานาน
ค่ะ และตอนที่ต้องทำกายภาพบำบัดเนี่ยตอนนั้นคุณทวัฒน์ต้องทำอะไรบ้างคะ
ช่วงแรกหลังจากผ่าตัดก็ไปทำกายภาพบำบัดอยู่โรงพยาบาลสองเดือนครึ่ง หลังจากนั้นเดิน
ค่ะ
ราวไม้ไผ่ประมาณสักสี่ห้าเดือนนะฮะ
ค่ะ
ลองใช้ walker ดู
ค่ะ
ก็เดิน walker ได้
แล้วตอนนี้คุณธวัฒน์เดินได้เป็นปกติแล้วใช่ไหมคะ
บางครั้งก็ใช้ไม้เท้าเดี่ยวบ้าง บางครั้งก็
อือฮึ
เดินปล่อยมือได้บ้างนะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม แล้วอย่างนี้อะไรที่ทำให้คุณธวัฒน์มีกำลังใจฮึดสู้อยากจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งคะ
กำลังใจคือจากลูกและภรรยา
อืม ค่ะ
ช่วยกันดูแลผม ผมก็เลยอยากจะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ผมก็พยายามออกกำลังกายทุกวัน
อืม ค่ะ
เพื่อจะให้ร่างกายมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
คุณหมอคะ สุดท้ายนี้ยุอยากทราบว่าเวลาที่เราปวดหลังปวดคอเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสาเหตุมาจากหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือว่าแค่ปวดเมื่อยธรรมดา
เมื่อมีอาการปวดหลังปวดคอ
ค่ะ
ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ก็ควรต้องมาพบแพทย์ เริ่มต้นหมออาจจะเริ่มให้ยาให้กายภาพบำบัดให้ยาหย่อนกล้ามเนื้อแต่ถ้ามันอาการไม่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติม อาจจะเป็นเอ็กซเรย์ธรรมดา เอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็ก มันก็จะทำให้เราเห็นสาเหตุของมันได้ เพราะจริงๆสาเหตุที่แอบแฝงอาจจะเป็นโพรงสันหลังตีบอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกแตก
อืม ค่ะ
หรือจริงๆอาจจะร้ายแรงกว่านั้น เช่นมีเนื้องอก หรือมีหลอดเลือดที่ผิดปกติในโพรงสันหลังก็เป็นได้
โอ้โฮ เห็นไหมคะคุณผู้ชม อาการปวดหลังปวดคอเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการอย่างที่คุณหมอบอก ควรจะรีบมาพบแพทย์และทำการรักษาให้เร็วที่สุดนะคะ วันนี้ยุ้ยต้องขอขอบคุณคุณหมอและคุณธวัฒน์มากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราชาวคลับสุขภาพ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ